สื่อทั่วโลกตีข่าวค่ะลือลิซ่าเดทเฟเดริกอาโนเหมาะสมทั้งคู่ไม่มีใครด้อยกว่าใคร อะไรก็มาขัดขวางความสุขในการใช้ชีวิตของลูกสาวนะคะน้องลิซ่าไม่ได้นะคะในช่วงนี้ เพราะแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยคือตารางงานอ่ะก็มีเฉพาะการเก็บทัวร์คอนเสิร์ตนะคะรอบ encore ฝั่งอเมริกาเท่านั้นยังไม่รวมไอทัวร์คอนรอบสุดท้ายที่เพิ่งประกาศที่โซลนะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือฝั่งอเมริกาน่าจะเหลืออีก3ที่หรือเปล่าทุกคนก็จะมีลาสเวกัสนะคะซานฟรานแล้วก็ LA แล้วก็เมื่อ2วันที่แล้วนี้เองนะคะก็มีแฟนคลับตาดีนะคะแชร์ภาพน้องลิซ่าระหว่างนั่งอยู่ในเลาส์ในห้องรับรองสุดหรูที่สนามบินกับพี่เฟรดดี้ได้ด้วยแอดมินก็ขอเรียกแกว่าพี่เฟรดดี้นะคะเพราะว่ามันออกเสียงง่ายส่วนคนในรูปภาพอีก2คนก็น่าจะเป็นพี่กาดกับเมเนอลิสของน้องลิซ่าหรือเปล่าคะอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าใช่ไม่ใช่แต่ว่าใดๆแล้ว shipper คู่อื่นค่ะคือเราก็ต้องยอมรับนะว่าน้องลิซ่ากำลังอยู่ในช่วงคบหาดูใจแล้วก็พูดคุยกับพี่เฟรดดี้เขาจริงๆส่วนใครไม่ happy ที่น้องมีแฟนอันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนเลยค่ะว่าจะเลิกติดตามน้องหรือไม่แต่ก็อย่าให้ถึงขนาดเปลี่ยนจากแฟนคลับมาเป็น anti น้องเลยนะเอาจริงๆก็คือถ้าคิดดีๆแอดมินก็สงสารน้องลิสเหมือนกันนะคะก็ถูกค่ายเบรกให้ keep แต่ look boy ๆอะแล้วกลายเป็นว่าจริงๆคือหนูเป็นหญิงค่ะแม่เป็นตัวแม่ตัวมัมแล้วก็ชอบใส่บิกินี่ด้วยแล้วพอใกล้หมดสัญญาก็อยากทำอะไรตามใจตัวเองสักหน่อยนะคะกลับกลายเป็นว่าแฟนๆบางส่วนดันรับไม่ได้ไงก็แบบนานาจิตตังเนาะแล้วไม่ใช่มีแค่ shipper ไทยบางส่วนนะคะที่ไม่ยอมรับน้องลิสกำลังคบหาดูใจกับพี่เฟรดดี้คือ shipper อินเตอร์นี่ก็คือแรงไม่แพ้กันเลยค่ะแอดมินก็ไปส่องคอมเมนต์ใน IG มาอย่าให้บอกเลยอย่าให้เล่าอย่าให้แปลคอมเมนต์เลยนะแต่ว่าแบบบางทีก็แบบ มันละเหี่ยใจจริงๆทุกคนบางส่วนก็บอกว่าลบภาพที่น้องอยู่กับพี่เฟรดดี้ออกไปเลยลิซ่าไม่ได้คบกับเฟรดดี้เขาไปในฐานะนายจ้างกับลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยบาบาบามันมีหลายอย่างอะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสื่อเกาสื่อไทยสื่อต่างประเทศคือพาดหัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าลิซ่าแบ็คพิงขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของแฟนหนุ่มถูกจับภาพได้ขณะอยู่ในห้องรับรองของสนามบินก็โดยตามเนื้อข่าวอันนี้แอดมินเอามาจาก SBS เลยนะเขาก็ระบุนะคะว่าลิซ่าถูกถ่ายในห้องรับรองสุดหรูที่สนามบิน LA โดยมีลิซ่าแล้วก็เฟเดริกเนี่ยนั่งข้างกันบนโซฟาโดยเจ้าหน้าที่สื่อได้กล่าวนะคะว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตของสี่สาวที่นิวเจอร์ซีย์เนี่ยสมาชิกคนอื่นๆก็คือได้ย้ายไปพักที่ลาสเวกัสกันแล้วเพื่อเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตที่นั่นต่อไปแต่ว่าลิซ่าได้มีแผนการไปยัง LA โดยขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของเฟเดริกอาโนแล้วก็จะเข้าร่วมคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัสในภายหลังตามกำหนดตารางเวลานอกจากนั้นนะคะสื่อเกาก็ยังลง detail แล้วก็รายละเอียดอีกนะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวลือสะพัดหนาหูว่าลิซ่าเนี่ยได้ไปเที่ยวพักผ่อนในทริปของครอบครัวอาโน ซึ่งสถานที่ที่ลิซ่าได้โพสต์ถ่ายภาพลงใน Instagram ก็เป็นที่เดียวกันกับทริปของสมาชิกในตระกูลอาโน โดย Frédéric Arnault นั้นเป็นลูกชายคนที่ 3 ของคุณลุงเบอร์นาร์ดอาโนค่ะ ประธาน LVMH Group ซึ่งเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ที่ได้รับเลือกจาก Forbes Magazine ในเดือนมกราคมปีนี้ LVMH ค่ะ เป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรูมากกว่า 50 แบรนด์ด้วยกัน เช่นหลุยส์วิตตรอง ดิออร์ เฟนดิ แล้วก็อีกมากมายหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็เฟเดริกอาโนเนี่ยเขาบอกพูดได้ถึง 4 ภาษาเลยนะ พี่เฟดดี้เราได้แก่ฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน แล้วก็อิตาลี แล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับกันนะคะ ว่าพ่อหนุ่มคนนี้มีทักษะการเล่นเปียโนในระดับสูง แต่เนี่ยแอดมินรู้มาสักพักแล้ว เพราะว่าแอดมินตาม IG พี่เฟดดี้แล้วเห็นแบบแกเคยโชว์เล่นเปียโนคือเทพมาก แล้วก็หลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในฝรั่งเศสเนี่ย พี่เฟเดริกแกก็ได้เข้าร่วมงานกับแบรนด์นาฬิกาอย่าง TAG Heuer นะ แล้วก็ได้รับการโปรโมทค่ะ เป็นตำแหน่ง CEO ตั้งแต่ปี 2563 ที่ผ่านมา กลายเป็นว่า SBS สื่อดังของเกาหลีก็คือเขียน detail รายละเอียดของคุณพี่เฟดดี้ได้ครบจบกว่าอีกหลาย ๆ สื่ออีกนะคะ เนี่ยทายาทของคนที่รวยที่สุดในโลกกำลังออกเดทกับน้องลิซ่าแบ็คพิงค์ต้องถามว่าเอาอะไรมาไม่เหมาะสมคะทุกคน เอาจริงคู่นี้เนี่ยก็มีหลายต่อหลายคน cheer up นะ ผู้ชายก็เพิ่ง 28 เองค่ะ ถึงจะไม่ได้หล่อแบบลีโอนาร์โด ดิคาปิโอแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าพี่เฟรดดี้เขาดูดีแล้วก็ดูผู้ดีมากจริงๆ ตัวเองก็เป็นแบบ CEO ของนาฬิกาหรู เล่นเปียโนก็โคตรเก่ง สื่อสารก็ได้ตั้ง 4 ภาษา ถูกไหมซึ่งเหมาะมากนะคะกับซูเปอร์สตาร์อย่างน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ผู้ทรงอิทธิพลทาง Instagram ลำดับต้นๆของโลก รางวัลความสำเร็จอีกนับไม่ถ้วนกับคำว่าคนแรกแล้วก็คนเดียวในประวัติศาสตร์เคป๊อปแถม EMV ค่ะก็พุ่งปรี๊ดเลยนะคะ ออกงานแฟชั่นทีก็แบบยอด engage จากสื่อทั่วโลกก็ไปแบบจุกๆอ่ะ นี่ยังไม่รวมถึงหน้าตาบุคลิกภาพแล้วก็charisma ที่ทำให้ผู้ชายเกือบทั้งโลกตกหลุมรัก เนี่ยเรื่องอะไรพี่เฟดดี้ถึงไม่จีบอะถูกปะแอดมินมองทั้งคู่ในฐานะว่าเหมาะสมกันนะคะ ก็ไม่มีใครด้อยกว่าใครนะ น้องลิสก็ไม่ใช่ลูกอีแก้วอีคำค่ะทุกคน นี่ก็เจ้าของรางวัล MTV เอาเป็นว่าส่วนตัวแอดมินถือว่าน้องเราเลือกคนคุยได้เหมาะสมแล้วก็ตาถึงมากค่ะแล้วก็หลังจากมีข่าวเดทภาพหลุดหรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ย คนที่นั่งเป็นผู้บริหารระดับสูงอย่างพี่เฟรดดี้เอง แกก็คงไม่เคยเจอฝูงซอมบี้คลั่ง ตามถล่มด่าใน IG แบบนี้นะคะ แต่พี่เฟรดดี้แกก็ feel แบบ no สน no care ดีเหมือนกันนะ คือไม่หือไม่อือใดๆ ถึงบอกไงว่าถ้าโดนด่าขนาดนี้อะค่ะ ถ้าไม่ได้คบกันจริงเนี่ย ผู้ชายออกมาปฏิเสธข่าวลือแล้วค่ะ ก็ไม่อยู่เงียบๆแบบนี้หรอก ตอนนี้แอดมินก็บอกเลยนะคะว่าข่าวลือเรื่องเดทของน้องลิซ่า ตอนนี้คือคนน่าจะรับรู้กันไปทั่วโลกเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าสื่อดังเขาก็เล่นข่าวนี้ไปทั่วโลกแล้ว ซึ่งมันก็ปกติมากนะทุกคน ก็ระดับลิซ่าแบ็คพิงค์อะน้องขยับอะไรมันก็มีประเด็นอยู่แล้ว แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องเดท คนก็ยิ่งจับตามองแล้วก็ให้ความสนใจ อ่ะจริงๆก็มีหลายประเด็นที่อยากเม้ามอยเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเยอะนะคะ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเล่าดีไม่เล่าดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนถ้าใครอยากฟังอะไรเรื่องไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้านล่างได้นะ เดี๋ยวถ้าแอดมินมาตามอ่านแล้วถ้าเจออะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้ามีเวลาเดี๋ยวแอดมินจะไปหาข้อมูลแล้วก็ทำคลิปมาเมาท์มอยกันได้ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันค่ะ